สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เค สี่ ห้า ห้า แอล นะครับ ซีรีส์ นะครับ ก็ ผมแกะฝาหลังกันดูนะครับ นี่เป็นช่องแรมนะครับ ที่จะใส่เพิ่มได้ครับ เพราะว่ามีแรม onboard อยู่รุ่นนี้ นะครับ เมื่อถอดน็อตหมดแล้วนะครับ ก็ หาอะไรแงะนะครับ ตรงนี้มันจะออกฝาบนนะครับ ต้องระวังนิดนึง พอพอแกะมาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงคีย์บอร์ด คือต้องเปิดคีย์บอร์ดออกก่อนนะครับ งัดขึ้นนิดนึง นะครับ ตรงนี้ตัวเมาส์นะครับ ง่ายๆ ขึ้นออกมาครับ ตรงนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ถอดสายออกก่อน ดันมาดันถอยหลังมานะครับทำตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ก่อนอื่นก็จะถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว ยู เอส บี ดันทางขวานะครับ ก็จะถอดฮาร์ดดิสก์ออกได้ ต่อจากนั้นนะครับก็ <coughs> ตัว ดี วี ดี ครับ เริ่มทางขวาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ดี วี ดี ตัวนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ให้เราถอด นะครับ ง่ายๆ น็อต ถอดขึ้นครับ นี่คือตัวแบตเตอรี่ครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับจะมีน็อตอยู่ ไล่นะครับตามลูกศรนะครับตัวนี้ลูกศร มีลูกศรบอกอยู่ ไล่ไปเลย นะครับสามตัวละ คือ แล้วก็มาถึง <coughs> นะครับ อันนี้การ์ด Wi-Fi ได้ อีกตัวหนึ่ง นะครับเราต้องถอดพัดลมออกก่อนไม่งั้นมันจะดึงออกยากนะครับ นะครับนี่ถอดลงมาแล้วก็ดึงออกมา นิดนึงก็หลุดแล้วครับ นะครับ ด้านหลังก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีสายจออยู่นะครับ เราพลิกมาปั๊บ นะครับ ก็ดึงขึ้นเลย เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จ ก็ ระวังนิดหน่อยนะครับไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามใต้วิดีโอด้วยครับขอบคุณมากครับ